หอม
กินกับน้ำพริกกะปินะเว้ย เอ๊ะ ก็ยังว่าชูจะมาหยอกกูนะ
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับ พบกับช่องบ่าวช้างร้อยเอ็ด พากินพาเที่ยวอีกเช่นเคยครับผม วันนี้บ่าวช้างมาพาพี่น้องมาย่างตลาดเนาะครับเนาะ พาไปเบิ่งตลาด นี่คือตลาดสดเทศบาลสกลนครครับ ไปเบิ่งว่ามีหยังขาย มีแนวเป็นตาซื้อ มีหน่อหมอกหน่อไม้หรืออย่างต่างๆ ซื้อเมือบ้านเนาะครับ ไปเบิ่งนำกันครับว่ามีหยังขายครับผม ได้ก็ผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ ถ้าเบิ่งท่านที่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ แล้วผู้ที่ติดตามแล้วกดไลค์ให้บ่าวช้างเลยนะครับเด้อ เนี่ยครับ บริเวณตลาดครับ โอ้ หอยหยังเนี่ย โอ้ย เอามาจากไสล่ะเนี่ย อ๋อ หน่วยใหญ่ครับเนี่ย โอ้ นี่ฮังหยังนี่ ฮังต่อเนาะ โอ้ ครับพี่น้อง โอ้ เป็นๆ อยู่ครับ ดูๆๆ อยู่ ไปหามาจังไดล่ะครับ
ซื้อเอาจ้า เขาถูกมา ซื้อเอาจ้า
ครับ นี่เป็นของป่าเด้อพี่น้อง ของป่าโดยแท้เลย <laughs> นี่แม่นนี่ นี่แมงแคง เออ ไหนวะ บักหอยขายจังไดล่ะเนี่ย อ๋อ แพงตัวนี้แหม หอยนี่แหม ผมบ่เคยเห็นจักเทื่อ โอ้
ชาวบ้านอยู่ในเมืองแล้วบ่มี ชาวบ้านอยู่โคกแล้วมีจ้ะ
โอ้ แม่นอยู่ อันนี้
ของอร่อยจ้ะ
โอ้ เอาไปจังได๋กินแม่งอันนี้
ไปตำป่นตำแจ่ว เอาไปคั่วกินเล่น กินหัว กินกับข้าวกับน้ำไปซั่นแหละ
อ๋อ ว่าอยู่บ้านมันคือขิวๆ มันคือกินบ่ได้ เนี่ย มีให้ก้อนเหรอครับ นะพี่น้อง ก็หัวเสือเว้ยเลย ไปเบิ่งข้างในกันครับ ก็เห็ดเหรอพี่น้อง โอ้ เห็ดละโงก นี่ขี้ตุ่ม อ๋อ ไปเก็บมาใส่ละครับ เห็ดนี่
โอ้ โห มันเตางอยบ่ครับ
โอ้ย เก็บมาจากภูเต่างอย กล้วยหอมบ้านเฮาบ่นี่
ครับ
กล้วยหอมก็หอมบ้าน
มันคือบ่คือหน่วยคือทางบ้านผม
โอ้ย มันงาม
นี่
อันนี้จักบาท
งาม เขาเจ้างามอยู่
30 30
นี่ละ 10 บาท
เพื่อนอัน 30 บาท โอ้ย กินได้ก็ 30 30
เออ หน่วยมันบ่คือหน่วย
เอาอยู่ครับ เดี๋ยว อันนี้หน่อไม้หยัง
ไม้ไร
เอามาจากไสกะ อันกองจักบาท
50 บอกแล้วก็ 50
บอกแล้วก็ 50 นี่ที่เขาเรียกน้องไม่ไร
นี่ละไม่ไร
นี่ครับบ่าวช้างเอากล้วยไปกิน
แล้วก็กินเบิดปีแล้วเนาะหอมมีเตาะเนาะ30 บาทว่าจ้ะ
มันบ่อยากมีนะเดี๋ยวนี้กล้วยมี
เอาอยู่บ่ข้าวหลามนี่
หวีละ10 บาท 3หวี
พอไปปลูก2 ปียังบ่ได้มีนอมีแหนงยังบ่ออกลูกอยู่
บ่อะไรครับ ผู้ใดเป็นผู้ไปหาเนี่ยน้องไม่
ผมนี่แหละครับ
นั่น
โอ
พวกหัวม่วงขาว
้ ดูหาเนาะ นองามแต่ว่า
เราก็ต้องเฮ็ดของเขาบ่มีอันเฮ็ดเนี่ยครับ
โอ้เรา
ข้าวหลามมาแล้วชาวบาท
ถึงกันแม่น
ครับเหี่ยวมันนะครับ มันอยากหมดเลยล่ะครับมันต้องเอาเหี่ยวล่ะ
อันขับมาผ่านหน้าน้ำขังข้าง คือหลายอยู่
ทำไมวะ
หลายแต่เริ่มเทือเขาสอดใส่ได้
ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวอย่าไปเสียใจครับแล้วบ่แม่นเว้าเด้อครับ
ขันทาง เขาสิเอาของข้างขึ้นใส่ไต่อันสอง
เจ้
ขายบ่หมดบ่ขึ้นตลาด
สำนอใส่เทิง อันนี้มันของหาใหม่หมดเด็กของเก่ากับต้มมา
อย่าไปเสียใจเขาครับ
มันเหลือกล่องละกล่องต้มมากินแล้วซุปไป
ผมรู้จักว่าทางคุณวันนี้พวกขายหน่อไม้ขายเห็ดนะ
บ่ได้ขายของเก่า
แม่นขี่รถมาเที่ยวน่ะผมมาเที่ยวขี่รถมาเอา
มันรู้จักกันหมด
อ๋อหน่อไม้หลายแต่ขากลับเขาจังแวะเบิ่งหั่นเนาะ
อันอย่าไปนี่เขาเฮ็ดคือกัน มันสีข้างขึ้นเขายัดใส่ พวกนั้นลังเทื่อมันก็ซื้อของในตลาดบ่สดไปนะ
ซ้ำนี่ 100นี่อยู่กลางทาง อยู่ทางฮอด200ผม
มันก็มายัดใส่ไตมันก็เอาดอก
แม่น
แม่เป็นทางแทนมัน
งามใส่เทิงจังซี่มันตัว มันอยากตัวเฮาล่ะส่วนมาก
อันอยู่เลย
ครับ
ถ้าน้องไม่ไล่เฮา
ความชื่อเบิดนี่
เบิ่ง
เนี่ยครับ
เขา
เบิ่งมันจะเกลือเบิ่งหน้าน้องไม่
งามดีครับ
เนี่ยห้างเขาใจดีที่อย่างเป็นปากก็สวยอะไรก็สวยนะคะ
มันเป็นน้องไม่สดนะ
นี่ตลาด
ใจดีต่างหากนะคะ
นี่มาซื้อนะไม่พอได้นี่ ตลาด
ครับผม
ลูกสกุล
อันขายอยู่นี่ทุกมื้อเห็นบ่ครับ
ครับลงเทือก็บ่ได้ลงเทือก็บ่ได้
ไปซุมื้อมาลูกเป๊กก็จะเข้าไป
โอ
ไปหา
กินข้าว้
บ่ได้ไปหา
ครับผมครับ
คือเฮ็ดออกอย่างนี้ก็บ่ได้หานั่นไว้ไปหาเฮ็ด้
โอ นี่หอดกบพี่น้องนี่ก็หาเอาสินี่ก็ได้
จ้าครบหน้า
โอ
ครบใส่ไส้
้
ใช่
มันก็ดูขยันหาเนาะ
โอ้ย
แค่ว่าล่ะ
หาเศรษฐกิจบ่ดีก็ได้หาเอานะ
ตะนางจังหวัดครบนะ
กบหัน100พอมันเครื่องโล้
โอ ยปลาหิวปูนผลิตมือละ80 บาทเลย
กะยามือเครื่องก็ได้ 100
กบหาเนาะแม่นกบเลี้ยงเป็นได้กินอยู่เด้
ค่าแรงขันต่ำสกลนครตั้งละ320
นี่ครับ พี่พอเราขายเห็ดขายกล้วยขายหมากไม้ขายทุกอย่างทุกแนวครับพี่น้อง
ทำไมไม่
เครื่องแรงเลยนะ
เออ ได้อยู่
ขายของปลาจะแบบ
คนพุ่งใหญ่ๆจังสี่มาบ่มีทางว่าสิบ่มีเงิน
ใจเอาเมียมัน ตัวสิฮอดบ้าน
แต่พี่น้องไปเบิ่งข้างในกันครับว่ามีขายอย่างเนี้ย
เอา
ไม่เออ
จักแล้วก็ต้มจังน้อย
เออ
ต้มแล้วจังน้อยแล้วก็เทน้ำออก
เออ
ย่องใบยานางเข้ามาพักสะแงะ
เออ
บ่จักกับพา
ลงไป
พาแล้วก็ทุบเปะ
นี่ครับ
ฝักกบ
ทุบเปะ
ตัวต้มแล้วเนี่ยที่มัน
เอากบนี่ไปแกงไส้
นี่ตัวต้มนี่
เข้าใจบอกมันจะแซ่บ
อันนี้ต้มแล้วเด้อพี่น้อง มันสิหวานแซ่บ
หวานนี่มึงนะสิปอกให้กินเบิ่งมันหน่อไม้สด
โอ้ลวกกินกระป่นกับแก๊บแก้วก็ได้
นี่อ่ะนี่
แซ่บเบิดกินกับน้ำพริกกะปิก็แซ
พัดก็ได้ครับเอาแบบ
ครับ
่บ ชิมเลยนะน้อง
ถ้าผู้มาผมเขาที่ต้มมันเยอะถ้าผู้
ถ้าพวกตัวไปอยู่ลำเชิงคู่เลย
อันนี้ขอยต้มน้ำเดียวได้เนี่ย
เนี่ย
แห้ง
ต้มน้ำเดียว
เข้าใจป่ะ
ต้มแต่มันเคลื่อนตื่นขึ้นมากับแช่น้ำต้มมันไว้เลย
เนี่ย กินกับน้ำพริกกะปินะเว้ยเตะกันยังไงชูจะมาหยอกกูหน้าหรอวะ
หอมอยู่ <laughs> ครับ
ถ้ากันถ้าเป็นน้ำไม้ข้างคืนมาต้มน้ำสิ
ได้อย่างได้เป็ดบ่พี่
หอม
แข็ง
ครับครับครับ
อยู่ครับ
กูได้เป็ดกับปลาละ
หอมแล้วก็แซ่บพร้อม
อ๋อของมัก
แซ่บแซ่บ
เหลือหมู่บ้านสองกล่องเขาก็มาต้ม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ยัง
มารับปริญญาบ่
ครับผม อ๋อ ขายเนื้อวัวครับ
คือเอ็นแก้ว
อ๋อ
นี่แบบนี้แหละที่ยายเฮ็ดดูได้เลย เอ็นแก้วล้วนๆ
นี่ยังนี่
นี่ไง ส้มตีนนี่แหละที่ยายตักออกไป
เอ็นงัว
เอ็นแก้วล้วนๆเลยแหละ
ขายจังไหนครับ
ถุงละ 50 บาท
ครับ
มันเป็นส้มผัก
เป็นเอ็นแก้วของพวกคุณ
อ๋อ นี่เฮ็ดเป็นส้มผัก นี่เป็นเฮ็ดเป็นหยัง
อันบ่ใส่ส้มผักก็มีค่ะ ส้มตีนวัว
เนี่ย
ส้มตีนวัว
โอ้ หลายเมนูเมนูนะครับ แปลกๆ บ่ครับ บ่ เดี๋ยวยางเบิ่งกันครับ นี่ครับ ส้มตีนวัว บ่ทันเคยเห็นด้วยกันครับ อันนี้ขายน้ำพริก
อันนี้น้ำยาขนมจีน
ข้าวเหนียว น้ำซุปต้ม อันนี้เนื้อวัวน้อย
น้อยหัวเผาจ้า
วัวบ่เผา โอ้ นี่ก็มีอาหารทะเลอยู่ครับ เป็นตลาดใหญ่อยู่เนาะครับเนาะ นี่ของขายหลายอย่างหลายแนวเต็มเลย จะเจ้าขายกับคือ ของกับคือกับตลาดทั่วไปแหละครับ เป็นตลาดขายก็อยู่ในกิน นี่ครับ อาหารทะเลสดๆ โอ้ เยอะ ห้างแข็ง อาหารทะเลสดๆ โอ้ ครับพี่น้อง ว่าต้อยแล้ว ต้อยไงครับ นี่ครับ เอาไปนึ่ง เอาไปผัด เอาไปเฮ็ดได้หลายเมนูเลยครับเนี่ยครับ ต้มก็มีครับ นี่หมู่นึ่งแล้ว โอ้ นี่ดูโตมัน โอ้ ขายครบวงจรเลยดีครับ เจ้านี่
อันนี้จัน จักจั่น
แต่จักจั่น หอยแมงดา โอ้ นี่ครบหมดเลยครับ เจ้า ผักแกนทอดก็มี นี่เดี๋ยวจักจันอันนั้นมันหยังบ่ นี่จักจัน รถด่วน ครับไปเบิ่งทางนี้ครับ โอ้เห็นลงงาม นี่เงินแก้วครับ เขาเอาไปเห็ดนะ อ๋อ หวายจิ โอ้ยเป็นแนวเป็นตะกินพี่น้อง โอ้40 บาทอันนี้40 บาท
ไทยนี่บ่
มันไม่ไรจ้ะ
ก็ไม่ไร
อู้อิหยังนี่
อันนี้เห็ดยังเห็ดตาโล
เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินจ้ะ
โอ้
ตัว ก้อย
ใส่ก้อยใส่ก้อย ใส่พริกข้าวคั่วหัวหอมนี่แหละ
มาแต่ผู้พัน
ยันดูหาลงเนี่ยเห็ดลงเห็นบ่ อุดมสมบูรณ์ครับ นี่ไงมันก็ต้องไปเอามาจังไดเนี่ย
เลี้ยงบ่จ้ะคือไปเอามาจากป่า
ไปเอาก็จากบ้านนี่แหละค่ะหลาย
จั่งใดคือเอาได้บ่ย้านมันตอด
เขาเคยเอา
หาดูครับผม นี่ครับ ตลาดสดสกลเนี่ยครับบ่อึดบ่อยู่ในกินนะครับของบ้านเฮาก็มีบ่อึดบ่อยาก
มาจาก
เอาไปจะได้กินที่แซ่บเนี่ย
ไปก้อยเนี่ยก้อยกุ้งก้อยกุ้งก้อย
มันเป็นมาจั่งซี้เพิ่นว่าบ่ได้แกะอิหยังออกค่ะ
โอ้ย เฮ็ดตาโล
บ่เคยเห็น
ไปก้อยกินว่าซั่น
อืม
ไปแล้วก็ล่างแล้วก็เอาขัวหัวหอมใจเลย
อันนี้หนึ่งแล้วทีนี้
จ้าหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเอาไปแกงสิเอาไปเฮ็ดจั่งใดไปทอด
ก็ได้หลายเมนูนี่ตัวเป็นนะครับนี่มันเป็นมันนี่สุกแล้ว โอ้นี่เนี่ย
ต้นมันยังรอ
ไหวไหมคะบอกก่อนได้แล้วค่ะ
โอ้ไหว
แกงได้เลยนะคะ
เอามาไม่ไรครับ นี่ คือเป็นสี่ก็ลองแดงๆครับพี่น้อง
เพิ่นขัวแล้วแม่นบ่
ยังจ้ะ
อ๋อยังไม่ได้ขัว
สดๆค่ะ
การตายแล้ว
เรียกว่าขัวแล้ว
มาสดๆจ้า ร้อยเดียวร้อยเดียวทุกคนยังทำเลย
เนี่ยพี่น้องโอ้ยตลาดนี่บ่อึดจะได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้องมากอ่ะ ออกมาหาเรียกซื้อเรียกหาได้นะครับตลาดใหญ่ กว้างนะครับ ไปทางคุณ แตงโอ้ยมาแตงยังก่อน
เป็นให้เฮาตะกี้น่ะลูกแต่ว่าคุณแม่น่ะเอามันมาปลูกใส่ข้างค่ะ
โอ
อ๋อปลูกใส่ข้าง
ปลูก้ใส่ยางแล้วก็เอาตะข่ายใส่ให้มันขึ้นค่ะมันก็เลยหน่วยยาวจังซี่ค่ะแล้วก็คัดเอาแต่ลายแบบมันสิคือกันค่ะ คัดพันธุ์เองค่ะ
อืม
อันใด
แตงให้เฮาตะกี้นะลูก
มันอ่อนดีป่ะแม่เนี่ย
มันอ่อนบ่นี่
อ่อนค่ะหน่วยใหญ่ๆเนี่ยดอกก็ยังคาคนอยู่ลูกเห็นบ่ค่ะเนี่ย มันเป็นหน่วยแรกมันหน่วยใหม่ซื่อๆค่ะมันก็เลยหน่วยบวกแม่บอกคัดได้ตัดไว้ให้เบิ่งแม่ก็ยังกองบ่แล้ว
บาง
แต่เก่าแม่จะเอามีดตัดไว้ให้เบิ่ง
เอากองนี่ก็ได้แม่
ค่ะ
ปอันแตงปลอดสาร
จ้าเขาใส่ตะข่ายแล้วก็ใส่สแลมสมองบ่ได้ใส่หยังอีกค่ะ
ปกติก็จะปลูกไว้น้ำขี้ดินไปแล้วเนาะ
บ่ได้ลูกคือมือนี่ก้นเปื่อยเบิดค่ะ
โอ้
มันเป็นสมัยใหม่เหมือนต้องคุ้ม
ครับ
จ้า
พยางใส่สแลมใส่ตะข่ายค่ะ
มูนี่เป็นกองได้หลาย
อันมันขอดลูก <laughs> นั่นน่ะมันขอดค่ะ
จ้า
ครับ ได้บักแตงไม่ตำมาได้พี่น้อง นี่ครับ
หอยขัว
พี่น้อง นี่ครับห้างตอนี่สิหลายนะครับ ห้างตอกับพี่กลม
จานละ100ค่ะ
นี่น้ำต้ม โอ้น่าอยู่น่ากินหลายครับหลาย เป็นตัวอย่างอยู่ครับตลาด
เราก็ไปนั่ง
อันนี้ไม่เอาเลย โอ้หน่อไม้ ที่ปู
เรื่องเรียนมาจะได้ยังน้องค่ะ
หน่อไม้ไร
พาลูกไปซื้อ พาลูกไปดูยังไงหาจอจานก่อน
โอ้ยครับผม
ครับเบิ่งได้เลยครับ
นี่หอยนี่หนู
จานไว้มันมีจักจานมา เอาใส่หนึ่งสองสามสี่
นี่ครับบรรยากาศตลาดสดน้ำมันแรงเนาะครับเนี่ย ก็คือ เขาก็เริ่มตั้ง คนก็เริ่มมาจับจ่ายแล้วนะครับ อันนี้หน่อไม้ไรเนาะ ขามน้อย โอ้ส้มตีนงัวผมก็เคยเห็นเลยนะครับส้มตีนงัว บ้านเขาก็มีที่กินด้วยส้มผักนะครับ อันนี้ส้มตีนงัว ตลาดสกลมีส้มตีนงัวขายนะครับ เป็นปลาน้อยแบบนี้ อันนี้ข้าวเหนียวปิ้งโบราณนะครับใส่เผือกใส่มันสมผักเสียน
ค่ะ ใช้เผือกค่ะ
ขายจังไหนเนาะข้าวต้มเนี่ย
20 บาทจ้า
อันนี้ยังเนี่ยข้าวต้มยัง
ใส่กล้วยใส่ถั่วเหลืองจ้า
เนี่ย
นี่ไง
ถั่วเหลือง ข้าวต้มพัดจ้ะ
อ๋อนึกว่าอ๋อข้าวต้มพัดเนี่ย
อันนี้ธรรมดา ข้าวต้มหมู
อ๋อข้าวต้มพัด
เนี่ยนี่
ขนมเทียนแก้วค่ะ
แซ่บ
ใส่ยังขนม
ใส่เค็มจ้ะอร่อยค่ะ
ใส่เค็ม เอาแบบนี้ฟอง
ติดใจค่ะ
ชิมได้เพิ่นว่า
ติดใจ
จิตใจ
เออ
ไอ้กล่องหนึ่งบอก
จ้ะ
งาน
ซื้อหน่อยแท้
ไปชิมเบิ่ง
บ่ใช่บ้าง
ชิมมาก่อนเนาะ
ไปชิมเบิ่งกัน เดี๋ยว มางวดรุ่นจังสิมาอุดหนุนไหม
จ้า อันนี้ใช่มะพร้าวค่ะ
ขายอยู่นี่ประจำบ่จ้ะ
สอดไส้ ฮะ
ขายอยู่นี่ประจำมันบ่
จ้า
เฮ็ดเองบ่เนี่ย
เฮ็ดเองจ้ะ ยากลูกก็ยากเฮ็ดเองก็เฮ็ด
ขยันเฮ็ดเนาะ
จ้า ทำเองทุกอย่างเลยตั้งแต่จีกตอง
โอ้
เพิ่นเปิดแต่โมงตลาดเนี่ย
บ่ายโมงจ้ะ
ฮอดจะทุ่ม
ทุ่ม
ฮอดทุ่มนึงบ่มื้อเช้ามีบ่
หนึ่ง ตอนเช้ากับเป็นตลาดเช้าอีก
โอ้เอาอยู่นี่เป็นตลาดแล่น
มีตลาดแรงจ้ะ
โอ
โอ้ตลาด้เช้ามีอีก
มีอีกตอนเช้ามีอีก
โอเคครับโอเค
จ้ะ
ขอบคุณครับ ออกมาได้ครับนี่อันนี้ถั่วต้ม ถั่วข้าวเหนียว20 บาทนะครับได้บักหลายเลยนี่ เนี่ยแนวบ่าวช้างได้ อันนี้ขนมเทียนใส่ ถั่วเหลืองใส่เข้มครับ20 บาท บักแตงจริงบ้านเฮาเนี่ยครับเอาไปตำ ตอนนี้กล้วยหน่วยบักแง่กล้วยไข่หน่วยใหญ่ครับ ข้างนี้ดินอุดมสมบูรณ์ครับ เนี่ยครับ บ่าวช้างพามายังตลาดสด ได้ของเมียกินอยู่ซ้ำนี่ครับผม หน่อไม้ไรเดี๋ยว ขับรถผ่านเดี๋ยวแวะซื้อน้ำข้างทางกันเลยครับผม ได้ก็ขอบคุณเด้อครับที่ติดตามเบิ่งจนจบครับได้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวช้างให้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ